สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี FC วีระพลการช่างออนไลน์ทุกคนนะครับ สวัสดีไปยัง FC สปป.ลาวนะครับ สวัสดี หนุ่มหล่อสาวสวยทุกคนนะครับ ก็ตอนนี้ได้ยกเครื่องขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับ สายไฟทุกเส้นนะครับ สายคอยหัวเทียนเสียบแล้วนะครับ แล้วก็ เซ็นเซอร์ทุกตัวนะครับ ก็เก็บรายละเอียดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยว นะครับนี่ น้ำหม้อพักน้ำน้ำยาหม้อน้ำก็เติมเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันนะครับ เดี๋ยวไปเอารีโมทก่อน แต่ตัวนี้ก่อนนะครับ จะได้ยินเสียงนะครับ แล้วเราก็เปิดสวิตช์กุญแจ เปิดสวิตช์กุญแจ 2-3 ครั้งนะครับ ทุกอย่างพร้อมนะครับ น้ำผมเติมเรียบร้อยแล้วน้ำมันเครื่องพร้อมนะครับ นะฟังเสียงเครื่องกันครับ ติดหรือไม่ติดนะครับ ผมยังไม่ได้สตาร์ทเครื่องเลยนะครับ ตั้งแต่ยกเครื่องขึ้นนะครับ นี่แหละเพิ่งจะได้สตาร์ทกัน อ่ะมา1 2 3ครับ ชุดข้างยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวต้องเก็บรายละเอียดพวกเรื่องจระบีล้อปรับสายพานให้พี่แกด้วยนะครับ พอดีแก service เองแล้วแกใส่จระบีมันเหลวเกินไปนะครับ มัน ทำให้จระบีที่มันเหลวเนี่ย มันโดนความร้อนมันกระจายออกมาเต็มห้องสายพานเลย เหมือนวันที่ผมประกอบที่ผมผ่านั่นแหละ เดี๋ยวตั้งรอบเครื่องขึ้นอีกสักหน่อยนึงนะครับ นี่ ไอตัวนี้เวลาเราตั้งรอบเครื่องก็จะตั้งเหมือนพวกเวฟ110i นี่แหละ คลายออกนะครับ ถ้าไขเข้ารถจะดับให้เราคลายออก ดับแล้วเอาใหม่ สตาร์ทก่อน ได้ยินแต่เสียงหัวฉีดทำงานนะครับ เนี่ยเสียงปั๊มติ๊กก็ร้องอีดอีดอีดอยู่เนี่ยนะครับ ก็ฝากถึงน้องๆนะครับ ช่างยนต์มือใหม่นะครับ เวลาน้องๆทำเครื่องนะครับ น้องๆก็ต้องละเอียดนะครับ พอตัวนะครับ แล้วก็ ค่อยๆทำนะครับ แล้วก็งานของเราก็จะออกมาดีที่สุดนะครับ ใจเย็นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆทำไป เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ ค่อยๆศึกษาไปเรื่อยๆนะครับ จากตัวเองบ้างนะครับ จาก ผลงานของพี่ๆเพื่อนๆชาว YouTube หลายๆคนนะครับ เนี่ย จากนี้ไปผมก็จะรันเครื่องไว้ประมาณสัก ประมาณนู่นแหละ2 ทุ่มนะครับ ถึงจะดับ3 ทุ่มนู่นแหละครับ เดี๋ยวจะดูว่าพอเครื่องมันร้อนจัดๆเนี่ย มันจะมีอะไรรั่วซึมไหม เช่นพวกน้ำมันเครื่อง พวก ระบบน้ำนะครับ แล้วก็ กลไกอื่นๆนะครับ ที่เราได้รื้อออกมาเนี่ย อาจจะ มีโอกาสรั่วซึมนะครับ เราก็ต้องดูก่อนนะครับ นี่ เพลาข้อเหวี่ยงก็ หมุนติ้งนิ่งติ้งนิ่งอยู่นี่ครับ ผมไม่ได้เก่งกว่าใครเขานะครับ เรา ไม่ได้เก่ง ผมไม่บอกได้เลยว่าผมไม่ได้เก่งกว่าเขาใคร ทั้งนั้นนะครับ ผมเป็นแค่ช่างบ้านนอกคนหนึ่งนะครับ คนที่เก่งกว่าผมมีเยอะนะครับ แต่ผมก็จะทำหน้าที่ของผมให้ดีที่สุดนะครับ ส่วน หลายๆคนนะครับ ผมไม่เคยไป โจมตี ผมไม่ได้เคยไปพาดพิงถึงเพื่อนร่วมอาชีพนะครับ ที่รุนแรงนะครับ ที่ก้าวร้าวนะครับ เพียงแค่ผมเตือน ผมบอกผมกล่าวน้องๆนะครับ ที่ช่างมือใหม่หลายๆคน ว่าเวลาทากาวเนี่ย อย่าไปทาเยอะนะครับ ทาแค่นิดหน่อยนะครับ เหมือนที่ผมเคยทำคลิปให้ดูนั่นแหละว่า มันไปอุดตันรูน้ำมันเครื่องนะครับ ทาแค่พอมาพอดีพองามครับอย่าไปทาเยอะนะครับเหมือนที่ผมทำคลิปให้ดูอ่ะ ฟีโน่คันนั้นนะครับ กาวมันไปปิดรูน้ำมันเครื่องจริงๆนะครับ ก็โชคดีตรงที่ว่าลูกค้านะครับ ไปซื้อรถมือสองมาแล้วทางร้านเขา รับผิดชอบให้หมดทุกบาททุกสตางค์นะครับ เพื่อนร่วมอาชีพผมทุกคนผมเคารพหมดนะครับ แต่ผมเคารพในคนที่ เป็นคนดีนะครับคนที่ เป็นคนดีนะครับ ทุกคนเป็นคนดีหมดแหละครับ ไฟส้มไม่โชว์เลยนะครับ หม้อพักน้ำชิคไอ125รุ่นไฟหน้า LED นะครับก็อยู่ตรงนี้นะครับ รุ่น125 LED นะครับโฉมเก่าโฉมใหม่นะครับ คลิก 150i ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วน PCX จะอยู่ด้านข้างนะครับ ส่วนมีพี่คนหนึ่งนะครับ ที่ผมได้ลงคลิปไป เมื่อกี้เนี่ยนะครับสักพักเนี่ย แกถามผมมาว่าไอ้เจ้า PCX ปี 2017 นะครับ สาเหตุที่มันกินน้ำมันเครื่องเพราะว่าอะไรเป็นอะไรถึงกินน้ำมันเครื่องมากนะครับเนี่ย ให้พี่ดูตรงนี้นะครับอันนี้คือเขาเรียกว่า ชุดแหวนซับน้ำมันเครื่องนะครับ ถ้าไอแหวนชุด แหวนซับน้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับ ชุดเนี้ยนะครับมันติดนะครับมันจะกินน้ำมันเครื่องนะครับแหวนชุดเนี้ยมันจะซับน้ำมันเครื่องไม่อยู่นะครับมันจะทำให้น้ำมันเครื่อง ขึ้นห้องเผาไหม้นะครับโดยที่ว่าจะไม่มีควันขาวออกท่อไอเสียนะครับ วิธีแก้ไขที่ถูกต้องนะครับพี่ต้องเปลี่ยนชุดลูกสูบแหวนใหม่นะครับ เปลี่ยนชุดลูกสูบแหวนใหม่นะครับเปลี่ยนชุดเนี้ยใหม่นะครับ เดี๋ยวจะไปเอาลูกสูบแหวนที่ ชุดแหวนซับน้ำมันมันติดให้ดู อันนี้มันเป็นลูกสูบเวฟร้อยนะครับ ซ้ายมือของจอนะครับจะเป็น ของ PCX ล้อของ Honda Click i 150 กับ PCX ก็ตัวเดียวกันนั่นแหละนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นของเวฟร้อยเนี่ยคือชุดแหวนซับน้ำมันตัวนี้มันติด เขม่ามันเกาะนะครับทำให้น้ำมันเครื่องขึ้นห้องเผาไหม้นะพี่นะ วิธีการแก้ไขที่ถูกต้องคือพี่ต้องเปลี่ยน ลูกสูบแหวนใหม่นะครับ คลิปนี้ก็เป็น คลิป ติดเครื่องนะครับ Honda Click i 150 นะครับให้ดูนะครับว่า งานที่ทำเนี่ยออกมาดีมากน้อยขนาดไหนนะครับเสียงเครื่องยนต์เงียบไหมนะครับ ควันขาวออกท่อไอเสียหรือเปล่านะครับเนี่ย นะครับน้ำดันหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับน้ำก็นิ่งนะครับอีกสักพักก็ วาล์วน้ำเปิดนะครับ เสียงเครื่องก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยคุยกัน ก็จะไม่ได้พูดอะไรมากมายนะครับ แค่ทำคลิปเกี่ยวกับ การสตาร์ทเครื่องนะครับส่วนขั้นตอนในการเก็บสายไฟก็ขึ้นอยู่กับน้องๆนะครับว่า จะจำว่าเวลาเขาเดินสายไฟเดิมโรงงานมาเนี่ยเขาเดินมาแบบไหนนะครับ เราพยายามเก็บให้มันเหมือน ค่าเดิมโรงงานที่พี่ๆลายผลิตเขาประกอบมาให้ ได้มากที่สุดนะครับเอาแบบใกล้เคียงเลยนะครับเหมือนที่เขาประกอบมานะครับ ส่วนรถคันนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้วแหละนะครับ รันเครื่องไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ ก็ดูว่ามีอะไรรั่วซึมไหมนะครับมืดๆประมาณทุ่มสองทุ่มนู่นแหละถึงจะดับนะครับ ส่วนใครที่ว่าผมนะครับ ไปเสียดสีคนนู้นคนนี้นะครับผมไม่เคยไปเอ่ยชื่อใครนะครับส่วนถ้าผมไปเอ่ยชื่อใคร ผมน้อมรับนะครับแต่อันนี้ผมไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครเพียงแค่ว่าผมพูดผมเตือนนะครับว่า มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำงานไม่ละเอียด นะครับไม่ได้ไปโจมตีเพื่อนร่วมอาชีพ นะครับไม่ได้ไปเอ่ยชื่อใครนะครับ ผมบอกแล้วว่าถ้าไม่ชื่นชอบนะครับ ให้ข้ามคลิปไปได้เลยนะครับ ผมทำมาเนี่ยเอามาไว้เป็นวิทยาทานไปเว้นองค์ความรู้ให้ น้องๆช่างมือใหม่หรือว่าพี่ช่างมือใหม่นะครับส่วนคนที่เป็นช่างอยู่แล้วเนี่ย ผมไม่ไปว่าเขาผมไม่ได้ไปเคยพูดถึงเขาเลยนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมคลิปนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ ก็ได้ยินเสียงเครื่องกันแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม